อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า สายของวันที่ <laughs> สายของวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคม 66 เนาะค่ะ สายเลยค่ะใกล้เที่ยงอ่ะ ประมาณ 11 โมงนะจ๊ะ สายแล้ววันนี้แม่เพิ่งมา แม่เพิ่งมา หิวไหมลูก หิวไหม อุ้ยน้ำก็หมด ของกินก็หมด เป็นยังไงเนาะของกินก็หมด รอย่าแป๊บหนึ่งลูก รอย่าแป๊บหนึ่ง รอย่าแป๊บหนึ่งนะ <laughs> รอย่าแป๊บหนึ่งนะลูกนะ หิวเด้เนาะลูกเนาะ หิวจังเลย หนูหิวจังเลย หนูหิวจังเลยบ่ลูกบ่ หนูหิวจังเลย แดดคักแดดแน่นะคะมันเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเฮามาสายมันเลยรู้สึกว่ามันแดดคัก ขอโทษนะคะ มีคนแฮงลูก พ่อหนูแฮง พ่อหนู พ่อแฮงเลยได้ออกมาช้า แฮง แฮงบ่อยๆไม่ดีเนาะลูกเนาะ เร็ว ลูก คือเป็นสีเหลืองๆสีค่ะพี่น้อง เป็นย้อนแดดหรือเป็นย้อน ยังนอ <laughs> สีเหลืองเหลือง สีเหลืองเหลือง สีเหลืองเหลืองหิวบะลูก หิว หิวแล้ว หิวแล้วสายแล้วหนูยังไม่ได้กินหญ้าเลย หิวแล้ว หิวแล้ว ใจเย็นนะลูกนะ เกิดเป็นลูกพ่อกับแม่ต้องอดทน <laughs> ต้องอดทนได้นะคะถึงเวลาอดทนก็ต้องอดทนได้นะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะนี่ใครอ่ะ นี่อุ๋งอิงนี่อุ๋งอิง14 วันแล้วนี่ใคร พารวยหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่พารวย หรือใช่ แม่เริ่มสับสนแล้วเว้ยเฮ้ยพารวย เริ่มจำลูกจำหลานบ่ได้เด้พี่น้องขันพันใหญ่ทอกันเนาะจ้ะ พารวยพารวยตัวไหนยกมือ <laughs> พารวยตัวไหนยกมือเร็ว นี่ คนนี้ไม่น่าจะใช่โตกว่าคนนี้ก็ไม่น่าใช่ คนนี้ก็ไม่น่าจะใช่ คนนี้แน่เลย คนนี้แน่เลยพารวยเนี่ย ตัวเล็กที่สุด ใหญ่กว่าแค่อุ๋งอิง คนนี้แน่เลย FC เพิ่นถามเนาะจ้าว่า กวางในสภาพอากาศที่ร้อนๆแบบนี้เพิ่นอยู่จังใดเนาะค่ะ เพิ่นทนได้บ่ประมาณนี้เนาะค่ะ กะ เพิ่นอยู่ในหลังคาไหมคะมีลมมีหลังคา มีหลังคาเพิ่นกะมีที่หลบแดด หลบแดดหลบฝนอยู่นะจ้าเพิ่นกะ ทนได้ค่ะ ตอบว่าทนได้ ทนได้ดี ทนได้ดีในทุกสถานการณ์ ในทุกสภาวะการเนาะลูกในทุกสภาวะและเหตุการณ์ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ รอพ่อตัดหญ้าให้กินแป๊บหนึ่ง <laughs> เสียงมวนบ่ค่ะพี่น้อง หิวได้ขนาด คันเพิ่นอิ่มนี่บ่ได้ค่อยได้ยินเสียงเพิ่นปานใด กับย่ามมัน กวางน้อยจะดูดนมแม่จ้ะเพิ่นมักฮ้อง อิ้วอิ้ว อิ้วหิวบ่ลูก ร้องดังๆเลย ร้องดังๆให้พ่อลุกมาจัดการหญ้าให้หน่อยเร็ว ดังกว่านั้น พ่อมาเร็วๆลูกเรียกเร็ว เอี้ยวมา มาเร็วๆหนูหิว หนูหิวแล้วอีพ่อทำไหมลูก อีพ่อเอ้ย เออ เออหิว หิวแล้วนะ หิว ตาลิโตนเนาะค่ะ อีแม่สิบ่ได้ไปหาแนวมาให้กินก่อนบ่ อีแม่ไปหาบักม่วงน้อยมาให้กันนะ เออ เดี๋ยวอีแม่จะไปหาบักม่วงน้อยมาสู่กินซะก่อน ค่ามันมี ค่ามันมีเนาะลูกเนาะ เออ ลูกหิว เดี๋ยวอีแม่จะไปเอาน้ำมาใส่ให้ แล้วก็จะเอามะม่วงมาให้กว่า ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ไปหาแนวให้ลูกกินก่อนจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้อง ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ